พี่แดงบ่ได้
ยังแต่ยางใส่ได้
เออเดี๋ยวจะเรียน
ใช่ที่ขอได้เบิด
ย่างย่างอะไรไป
ยังบ่ได้ยืน
บ่อยู่อ๋อขาย
ปวดปวดอยู่เนี่ย
บ่
ฟังนะสดสดด้วยฟังได้
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้ที่เดินยังบ่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อมันรีดไปเยอะ ต้อง
ดังมันยังดังอยู่
แล้วก่อนหน้านี้ลุกไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยครับ
กี่ปีแล้วครับ
อันแปดอัน
8 เดือน
พุทธภาถึงพุทธภา
แล้วพาได้ตอนแรก
วันที่3
บ่ผ้าใส่ผ้าท้อง
กระเพาะทะลุไงคะ
พาที่แรก
ตอนแรกเราจะกินยาแก้ปวดเยอะเพราะว่าปวดขา
พาตอนแรกหาที่ผู้เขียวบ่
ครับ
หาไปใช้ผม
เราจะเป็นคน
เขาไปเที่ยวตั้งเลย12 มื้ออยู่ใช้ผม
บ่
ชุมแพ
ถ้าคุณละมา
เขียว
ฮอด8 เดือน
ครับ
นอนแรงๆอยู่จ้ะ
บ่
เดือนที่9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ลุกนั่งได้
ครับอ๋อ
วันนี้วันที่ใดที่8ได้เดือน8 มื้อ
อืม
ลุกนั่งได้
ลูกนั่งได้
ครับ
แต่กินบ่มีแห้งเลยนอนจังซี่
มีแห้งปวดเดียวลุกไม่ได้
ลุกบ่ได้
ดิกขึ้นก็ล้มตึงลง
บ่
ลุกขึ้นล้มตึงลง
อ๋อ
วันนี้ยังมาสอบมาตี 5ลุกขึ้นนี่นะ
อ่า
ยายเป็นเขาได้วันน่ะยายไม่หาเงินเบิ่งที่โน่นดอกเปิดปุ้งโอ้
เออ
คุณตั้งหลานเดินห้องเส้นใจลายว่าลุกได้นะ
กินยังกินเนี่ยกิน Kontrol น่ะยังมื้อยังลุกนั่งได้
โอ้8 เดือนครับ8 เดือนเดือน
บ่แม่นว่ากิน Kontrol จังมื้อจังลุกได้สบาย
กี่เดือนเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนนึงนั้นผมกินตอนแรกเดือนแรกไม่ได้กินเลย
บ่
เดือนสองเราก็ได้กิน
อืม
พฤษภาถึงพฤษภาเดือนเก้านะเออพฤษภาบ่
พฤษภาเดือน4เดือน5เดือน5
พฤษภากุมภา
Kontrol อะไรครับ
กิน Kontrol ดีบ่ตัวไหนตัวนี้บ่
สองตัวนี่นะ
อ๋อกินสองตัวตัวเดียว
สองตัวเปิดยังเปิดได้จะเปิดเป็นเออนั่น
งอบ่อ๋อ Kontrol ดี กับวิตามิน
เอาแล้วคุณลุงทานไปกี่กระปุกครับที่ลุกขึ้นมานั่งได้
แปดแปดถามนี่รู้จักดีหน่อย
แปดกระปุก
มีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่ ฮะพี่อะมีการเปลี่ยนแปลงจะประมาณจะกระปุกจักมือมีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงนั่น
8 เดือน
ที่กินข้าวบ่ที่กินชาติที่เจ้ากินข้าวได้แค่2 อาทิตย์ประมาณนี้ตอนที่เอามาใหม่ๆ
ทั่วไปเนี่ยตอน
แต่แรกนี่กินเขาบ่ได้เลยกินเขาบ่แซ่บ
บ่ได้ห้ากออกห้าก
กินแล้วหักออก
กินแล้วหากออก
ส่วนตัวเนาะย้ายนี่นะย้ายนะปูนะย้ายนี่พับเตียกพับหนังในใส่กระเป๋าหมดเลยพับหลังเลย
อ๋อ
ขี้กันว้ายขี้แต่บุญนึกว่าอย่างนั้น
แม่นบ่บ่ลุกวันนั้นเทียเอาไปกี้เลยที
พับพับมาได้พับอยากแก้คุ้มหมดเลย
แน่นอน
หอนบ้านหมดลูก ลูกไฟลูกเขาแล้วลูกโคกนะ
อืม
พับพับเตียกอย่างพับแม่นั่นพับยังดอก
อ่า
พอดีน้องมาจากกรุงเทพ
ครับ
ไอ้แดงน่ะ
อืม
ไอ้แดงน่ะไอ้แดงไอ้แดงน่ะ
ครับ
น้องเคยเนาะ
อ่า
น้องสาวคนนี้ละมา
อ่า
เอ้ากินนี่ลองดูท่าน ขึ้นแล้วไอ้ห้านี่ก็ได้
ครับ
วัดอยากเขาเนาะ
อ่า
กินกินไม่กินมาหมดเขาก็โทรหาเขาเขาก็ส่งมาให้
ครับ
หมดส่งมา
หาอ้วนนะอันน้องสาว
นี่โทรหาคนนี้คนนี้ส่งมาโทรหาอีหลาหลาอ้อยน่ะ
อืม
น้องสาวหลาได้น่ะ
ครับ
โทรมากับส่งมาให้
ครับ
กินไปเรามาที่แรกเราตัดสินใจ
แต่นี่ก็ดี
เอาไปกินแล้ว
ส่ง
มาไม่ผิดเอาไว้ไกลๆไกล
เดี๋ยวสัมภาษณ์เป็นทางการ
เออเดี๋ยวมาถามมันก่อน กินไปยังมือก่อนกินเรากินเขาเลย
เพิ่งรีบตอบเดี๋ยวจะเหนื่อย
กินไป
เพราะยังอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง
จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งก็กินเขาได้
จ้ะแล้วค่อยกินได้มาเรื่อยๆ
อ่า
ตอนแรกผมกินร้านจ้าผมกินบ่ได้กินร้านกินมื้อนึงมื้อข้าวละเม็ด
อืม
เมื่อนึง
แรงนอนเม็ดนึง4 เม็ดมื้อนึง
3 เม็ด
เออ
แล้วก็น้องสาวบอกว่ากินมาละ4 เม็ด
แต่ว่านั่นนี่กินข้าว2 เม็ดมันบอก
ครับ
กินหลายไม่เพราะว่าอันนี้มันบ่หลายนะ
อ๋อ
อันของงอน่ะ
อ๋ององอบ่หลาย
มาที่นี่เราก็ท่านแข็งแรง
เป็นพวกแข็งแรงมากๆนะ
เราปวดหลายตอนที่ปวดนี่ต้องเอานั่นครบเลยน้ำแข็งครบเลยน้าว่าแล้วโทรมาบอกสาว
ครับ ครับ
เป็น
ย้ายกับโคบไปเกียกให้
ไม่ได้ถามแน่เนาะเขา
เป็นเกาแหละ แล้วก็กินยาพอกินยาไปแล้วกลายเป็นโรคกระเพาะทะลุ
อืม
แล้วที่ปวดนี่ดิปวดน้ำคอน่ะน้ำคอน้ำคออะไรนะ
ครับ
คอ
ครับ
ต้นคอนี่เก็บเบิดเลย
แม่น
ตะกี้น้ำมันนี่ใครเบิด
ตอนนี้หายปวดหรือยังคะ
ดีขึ้น
ได้อยู่มาหลายฟังเสียงดังดังกุลักกุลัก
ต้องกินแคลเซียมเพิ่ม
นี่ครับเนี่ยอย่างเก็บอะไรเนี่ยเก็บกระดูกงอตัวเลยกระดูกงอ
กระดูกงอ
มองนี่นี่อันนี้ใครแน่น่ะเท่าได้นี่
ถามโน่น
มองนี้
เพราะอะไรนั่นเนาะ
นักมูใช่ย่องนี่เนี่ย
ได้งานไหนดี
อ่า
วันนี้ส่งนี่กันนุ่งผมตัวนี้ต้องอย่าหัดไว้ด้วยน่ะ
จอยละจอยเอาอีนี่
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนนุ่งก็ได้
แต่ว่าที่จอย
ก็เลยคัดยางเอา
หัดได้วะเมื่อนั้นเพิ่นแดงก็ให้ลูกไปเนาะโอ้บักตีบักตีโอ้บักมีนะบักตีเนาะ
ตัวยอมหน้าแดงเคยนะเพราะว่าหน้าอ้วนนะ
ผู้ละคนทักเพิ่นเอาส่งมาให้ยายกินเลย
ผู้นี้น้ำน้องสาว
น้อง